สวัสดีครับอยู่กับผมKiritoGamers TV นะครับ เรามาเล่นนะครับจุดแปดจุดหนึ่งนะฮะ
นะครับจุดแปดจุดหนึ่งนะ
มาอยู่กับใครครับ
มาอยู่กับใครครับ
โอ้โห โดนใช้ไป ใครอะใครอะ
mr.cat ครับ
โอเคครับไปกันฮะ
ออกมาอย่างซูเปอร์แมนไม่ใช่ ออกมาแบบจืดดึนจืดดึน เอาเอ้ยระวัง
ข้าเป็นคนที่ไฟแรง
ไฟแรง เอาเอาพอดียังไม่ตายก็เออถึงเขาจะไม่ตาย
เร็วๆดิ
ก็ตกเกิดเออตายแบบเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอเลยอ่ะ
นี่ไงนี่ไง
อยู่ไหนวะ
นี่ไงเร็วเร็วสองทับแปดอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไหนทุบป้ายดิ สามอสี่ออกไปเลยครับ
อยู่ไหนอะ
เอ้ย ไม่รู้จักไม่รู้ใครไม่รู้จัก
เกาะล้างวะ
โอ้อากิบอก
ที่ตรงกลางจะเป็นแอ่งน้ำใหญ่ปะ เคซี่ ใช่เกาะทะเลทรายวะ
ฮะ เออเนี่ยเกาะทะเลทราย เอาพิมพ์จุดเพื่อความแน่ใจ สัญญาณเก่าสัญญาณเก่าลบหกทำไมลบหก
บอกศูนย์เราเพิ่งเข้ามาเล่น
บอกศูนย์ บอกศูนย์
เราเปลี่ยนให้กลายเป็นหิมะนะ เราเปลี่ยนให้กลายเป็นหิมะนะ
ผมว่าจะไม่มีใครออกนะ ห้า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 หนึ่งอ่ะ ไปลงเรามาเหยียบกล่องจมเลยเหยียบกล่องจมเลย
เอากันเลย
เหยียบกล่องจมเลย
เอาเปิด lucky block ได้ lucky block
โอ้โหสามกล่อง
เปิด lucky block ได้ lucky block เก่งปะล่ะ
นี่อะไรวะอ่ะได้อะไรอ่ะเอ้ยหนูได้อะไรอ่ะอ้าวชุดเกาะนี่จะปิวตัวของนักหนาเนี่ย ระเบิดไหมโอ้
ได้เปิ้ลทองคำด้วย
ให้
ธนูด้วย
เอ้ยอ่าดูอะไรอ่ะโอ้ยหิวเร็ว ติดสองด้วย อ๋อไม่โดนไม่เดินไม่เดินไม่เดินอย่าเยียวยาครับ ผม
เคซีมีคนไปตีกันแล้วอะ
เฮ้ย ไปนะ
เราจะยิงมันโดนด้วย
เราอยากได้รู้มั่งอ่ะอันอะอะไร
เคซีนายอยู่ไหน
ดินปืนเอาไปทำอะไรวะ ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้
นายอยู่ในเกาะทะเลทรายที่มีหิมะ
ของเราหายไปไหนแล้วอ่ะของเราอาจจะตกลงไป
นายอยู่ในเกาะทะเลทรายที่มีหิมะปะ
ทะเลทรายที่หิมะตก
ใช่ มีปะ
ทะเลทรายว่าใครว่าหิมะตก
เอ็งได้อยู่เซิร์ฟนั้นมั้ยล่ะ เออใช่เนอะเราอยู่ด้วยกัน
เดินตบ กล่อง ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร กล่องแล้วกล่อง Ender เนี่ย กล่อง Ender เอาไปทำอะไรเนี่ย เอ๊ะ เอ๊ะ ส่งของให้คุณพีดีกว่า
ไป
คุณพีมีกล่อง Ender Chest ไหม
ไม่มีอ่ะ
ฮะ
ไม่มี
โดเรามี
แล้วไงอ่ะ
จะเอ๋เด่นจีเด่นเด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  เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
อยู่ไหนเคซีเจอตรงกลาง
เรายังอยู่ที่เกาะเราอยู่เลย
เราเข้ากลางแล้วเนี่ย
เรากำลังจะเข้ากลาง เข้าตรงกลาง ไม่ใช่ละ
เข้ารูเลย
เรามาถึงกลางแล้ว มันพุ่งอ่ะมันพุ่งเกินอ่ะพลังเยอะไอ้หนู
เคซี่เลือดเราอยู่ตรงกลางเห็นไหม เห็นชื่อไหมเห็นชื่อไหม
เทียนทีเทียนที เอาเทียนตีตรงหายนั่นไง
เคซี่เห็นชื่อปะ
เมื่อกี้ทำได้ไงวะ อื้อ
เคซี่เห็นเราไหมเนี่ย อยู่ข้างหลังอ่ะหลังอ่ะ
เทียนทีแล้วไม่เห็นอะ ว้าว
อ้าวได้ได้เออ
จ้า จ้าอีอุ้ยหลอกฮือ
รบดังดิจิตอล
เมา เอา
แล้วว่าเราเปิดทีละอันดีกว่า
อะ
เคซีไปเอาของดิ ธนูธนูอ่ะไปดูข้างบนดิ
ธนูธนูธนู
แอปเปิลต้องขับข้างล่างอีก
โอ้เพิ่มเสียง
เราดูให้นะว่ามันอยู่ตรงไหน
ฮะ
เคซี
ก็ต้อง
เดินมาเกาะหลัง
ฮะ
หันหลังเดินไป
เดี๋ยว
มันต่อมาแล้วเคซีแล้ว ธนูยิงทิ้งเลยนู่นน่ะ เออน่ะน่ะเห็นไหม
นู่น ตก
ทางนู้นน่ะทางนู้นน่ะ
ตก นั้นตรงนั้นหามัน
เออ
อะไร งงต้องงงโอ๊ย
แม่นธนูไหมเนี่ย
ไม่ค่อยแม่นอะแต่ก็แต่ยังไงก็
เร็วๆเถอะ มันกำลังไปไม่ได้
ยิงได้นะ
เออเคซีเยี่ยม
อาจจะ วู้ฮู้ It's me Mario
นายแม่นมากพวก
บวกสิบ point เลยเอ้ยบวกสิบสกอร์
นี่ไงเคซีแล้วแล้ว
<laughs> เนี่ยอยู่ไหนครับผม
เฮ้ยเจอจีบสาววะจีบสาวกัน
สวัสดีครับ เอ้ยจีบสาวก่อนโอ้ไอ้นี่เลยติดสาวเอ้ามีคนตกละวัดตาย
เร็วๆนี่นี่ นี่นี่นี่
ไหนไหนเข้าเลย
โอ้
หมามาเหรอ
อ่ะฮะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยสวัสดีครับไม่มีใครอยู่กัน
เฮ้ยมีคนอยู่สีเกตอะ
เสียจวย มีผู้หญิงอยู่ใกล้ๆอีกแล้วเฮ้ยพี่พี่พี่เราอยู่ทางนี้พี่
ไหนวะ
นี่ ทางนี้ทางนี้มีผู้หญิงอยู่ข้างๆนายอ่ะ
ไหนอะ
นี่ มองเฉียงมานี่เลย
นั่นนะนะ
เอ้ยดิกระโดดน้องๆอยู่เนี่ย
ย่านะ
จ้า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 อืม
ว่า
ที่บอกว่ามันมา
อ่ะฮะ เราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอ
อย่าแกล้งนะอย่าแกล้งอย่าเยอะนะเยอะ
พิมพ์จุดดิ เฮ้ยได้บวกหนึ่งด้วย ดูดิ ลบหนึ่งนี่ว่ะ
อ้าวเราบวกสี่นี่หว่า เดี๋ยวมาบอกว่าสิบสกอร์
ไม่รู้เลย
เออช่างเหอะไม่เป็นไร ไม่ใครช็อตวะเนี่ย
ไม่นายอ่ะ นายกดยอมแล้วกระโดดอยู่ปะ
จะจะช็อตจะช็อตอีกไหมเฮ้ย มันเงียบเลยอ่ะ
มาไหม
จะต้องเป่าเป่าลมใส่มัน
โอ้ได้ดับโอ้โหได้ดับเหล็ก
ไม่ดับเลยเหรอ
โอ้ย โอ้ย โอ้โห
อะอะไรอ่ะโอ้ได้อิฐ
ของแต่ละอันที่ได้มา
อ๋อ
มีน้ำไหม
เอ้าอิฐเอาไปทำอะไรอ่ะได้มาสองอันแล้วเนี่ย
ตาย ตายเอื้อ
โอ้ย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 
นายอยู่ไหนเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เป็นไรอ่ะ
โอ้ย โอ้ย
รอดไหมรอดไหม
ร้อนแรงมันร้อนแรง
รอดไหมเคซี
ร้อนแรง ร้อนแรงเฮ้ยเอา
อุ้ยรอดด้วย
โอ้โห มีกล่อง Ender Chest เปล่าเอามาแลกของกันดีกว่าถ้ามีนะ
เราเดทแล้วเราดูนายอยู่
เฮ้ยเอา
เคซี่คนข้างๆมา
เฮ้ย เดี๋ยวเราไม่มีอาวุธ
ข้างหลัง ต่อยเลยต่อย
เรามองไม่เห็นเราตาบอด
ต่อยคนสองทีสองคนเลย ตบหล่นเลยเคซี่
เฮ้ยเอาไปไม่ อ๋อสร้างมิดสร้างมิดมันสร้างจะมัน
เคซี่เคซี่ข้างๆ เออ
โอ้เจ็บจังเลย
โอนเกาะเพชรด้วย
สวัสดีครับ อุ้ยมันมาแล้ว มันตกด้วยกัน เรามาตายด้วยกันเถอะนะที่รัก
เร็วๆนี่ไงเร็วๆ
ไปออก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 
เร็วๆเร็วๆนี่นี่เร็วๆเร็วๆเร็วๆเคซี่นี่นี่นี่
ไหน เออห้าคนน่ะเหรออ่ะเข้าไป
อ่ะฮะเข้าเลย
จึ๊บอ๋อ คุณบี
นี่ไงเคซี่
คุณบีอันนี้ เย่ เย่อ๋อจะวัว วัวจ๋า เฮ้ยคุณบีเกาะคุณมีวัว
อ่ะฮะค่อยข้ามากิน
เกาะเรามีวัว
ก็ลืมมาถ่ายคลิปอยู่
ข้ามัน ข้ามันมากิน
เกือบลืมเลย
เรารู้ว่าคุณถ่ายคลิป
ตะกี้เกือบลืมเลยว่าจะถ่ายคลิปอยู่
ทำไมอ่ะ แล้วเราเผยกรีดได้นะ อาจจะ
โอ้ เจ้าไม้ลักหนาเนี่ย
มีกล่อง Ender Chest เปล่านายอ่ะ
มีอยู่สามสิบอัน
อุ้ย ได้แท่งไอติม
ไม้แท่งไอติมด้วย
ได้แท่งไอติมอันร้อนแรง
ไอติมอุ่นๆ
เอา ไอไอติมสีแดง <laughs> คุณพี่มาแลกของกันดีกว่ากล่อง
โอ้ยร้อนแรง
Ender Chest
โอ้ร้อนแรง
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
จะเดทละเคซี
ทำไมทำไม
กินยาก่อน
กินยา
โอ้ได้ธนูมาว่ะ
เตอจะฟังเสียงแบบนี้วะ อุ้ยเพชร
แป้งโดนด้วยโหโคตรแม่นเลยเรา
อ๋อแต่เรายังไม่ได้ กระโดดไปแค่นี้
ไม่ไม่ขุดไกลๆก่อน
โอ้ยอ้าวอู้อื้ออื้ออื้อ
ไฟไฟแช็กมันเยอะจังวะเคซี
อื้อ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  เราโชคร้ายมากเลย ฮือฮืออยู่ตอนนี้นะเออดีมาก
ไม่
เดี๋ยวได้ยาแมงมุมมาทำมาแมว
ไม่โอ้ยได้แท่งแดง
เอาไปทำแมวอะไรอ่ะ
ได้แท่งแดงด้วย
แมวยาแมงมุมมาทำอะไรเนี่ย
ไม่ไปกับดักอะ พอไปโดนแล้วมันจะติดเลย
อืม กับดักหลอกหลอกคน ว้ายกดผิด
เคซีกำลังไปหาเราก่อน เราตัดไม้อยู่
เอ๊ะเจ้าอุ้ย โอ้โห ฟองน้ำมีสองอันอีก
โอ้โห
เอ้ยโดนระเบิดแต่ไม่ตายครับท่าน
อะไรอะ เคซีอย่าเพิ่งขุดก่อนที่จะตาย
เออ
เราฟันธงได้เลยว่าน่าจะตาย
ใช่ ตอนนี้เรายังไม่ได้กินยาเลยเนี่ย
เอ้ยแอปเปิลทองคำลืมเก็บเอาหลุด
เอ้ยเรามียาเยียวยานี่หว่า
เราหลุดอะ
เก็บไว้คุณพีอันนึงด้วยนะ
เราหลุดอะ
ใครจะมาตุยตูดวะ
เราหลุดอะเราหลุด
เออ
แวบเดี๋ยวมาต่อกัน part สองนะครับบ๊ายบาย